สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี จัดทำโครงการร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้าคิว คิวเรสเตอรอง และโครงการส่งเสริมการบริโภค และใช้วัตถุดิบสินค้าคิว โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อประชาสัมพันธ์ร้านอาหาร ซึ่งใช้วัตถุดิบจากสินค้าคิว ที่มีความปลอดภัยตามระบบการผลิต จี เอ พี สอง เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้ผลิตที่รับรองตนเองว่าผลผลิตปลอดภัยเข้าสู่ร้านอาหาร และได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค และสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรหรือผู้ผลิต ผลิตสินค้าที่มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น สาม เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าที่มีความปลอดภัย และสร้างความตระหนักให้กับผู้บริโภค ได้เลือกซื้อและบริโภคสินค้าเกษตร และอาหารที่มีความปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุชาปัญญาสิทธิคุณ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มยุทธศาสตร์พัฒนาการเกษตร ลงพื้นที่ตรวจติดตาม ตรวจต่ออายุ ประชาสัมพันธ์เชิญชวน และรับสมัครร้านอาหาร เข้าร่วมโครงการร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้าคิว คิวเรสเตอรอง และแผงตลาดเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการบริโภค และใช้วัตถุดิบสินค้าคิว ในพื้นที่อำเภอเดชอุดม อำเภอวารินชำราบ และอำเภอเขื่องใน รวมจำนวน สิบ ร้านค้า ยี่สิบเอ็ด แผงตลาด เพื่อเสนอคณะทำงานผู้ตรวจรับรอง และคณะทำงานผู้ตัดสินใจให้การรับรอง ร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัย เลือกใช้สินค้าคิว และแหล่งจำหน่ายสินค้าคิว ที่มีความปลอดภัยต่อไป